นี่ มาถึงบ้านแล้วครับผม นี่เลยไอ้โอ้มันอันนี้บ้านบ้านป้าเจนอ่าบ้านป้าเจน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับเป็น ฟาร์มเล็กๆของจรัญฟาร์มนะครับ นี่ครับ ตรงตรงนี้ก็ปลูกผักบุ้งนะครับพืชผักสวนครัวนะฮะ กินได้ตรงนี้ก็เป็นผักชี นะครับนี่ นี่ครับผักชีอยู่เมืองไทยไม่อดตายนะ ถ้าขี้เกียจก็อดตายไปนะฮะ นี่ครับ ปลูกผัก อ่า แม้กระทั่งแก้วมังกรก็ยังมีนะฮะตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีผลนี่ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่ง นี่ไลฟ์สดให้ฝรั่งดูนะครับต่างชาติ มีเพื่อนประมาณ สี่พัน กว่าคนนะฮะ อ่า ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาตินะฮะ นี่ครับ ฝรั่งนะครับบักซีดา ผลมันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเล้าไก่อ่าเอาไว้เลี้ยงไก่นี่ อ่าในน้ำก็มีปลาเห็นไหมครับ นี่ มีสระน้ำด้วยตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม ปลาบ่อนปลาแล้ว นี่ ลุงลุง เบาะไตรเลย อยากกินปลา <laughs> เอาฝั่งนี้ครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลูก ถั่วฝักยาวครับปลูกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> นี่ครับ ถั่วฝักยาวเลยนี่โอ้ ผักปลอดสารพิษแน่นอนครับ คนกินตายคนขายได้เงินไม่ใช่ครับ <laughs> คนกินอร่อย <laughs> คนขายก็ได้เงินนะครับเนี่ย มีสวนไร่นาของตัวเองก็ดีแบบนี้นะฮะ ปลูกอะไรก็ได้ ไลฟ์สดให้ฝรั่ง ให้ต่างชาติดู นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็น คอกวัวนะเลี้ยงวัวอยู่ที่นี่เขาจะมีอาชีพ อาชีพสำรองคือ อาชีพเลี้ยงวัวนะ นี่ครับวันนี้ผมมา คือเอาลงไม่ได้ <laughs> เอาลงเพราะอยู่ไม่มีคนช่วยเนี่ย พาราเพนนะเอามาด้วย ติดรถมาด้วยอ่าแล้วก็นี่ครับพารามอเตอร์พร้อมบินฮะ ไปทำเก เกน้ำมันมาใหม่ อ่าเกน้ำมัน ต่อสายเนี่ย ทำเกน้ำมัน มีซึมๆนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยแก้ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัว นี่ ชาวบ้าน เลี้ยงเลี้ยงวัวเนี่ยก็มีรายได้ต่อปีก็หลายหมื่นเหมือนกันฮะ นี่ครับให้ดูรอบๆให้ฝรั่งดูนะ นี่ก็จะเป็นที่ ของพ่อนะครับ จากนี่ไปถึงนู่นเลยครับ สมมติว่าพ่อมีลูกมีลูกคนเดียว ถ้ามีผมคนเดียวนะ ผมมาทั้งหมดเนี่ยผมจะทำสนามบินนะครับเนี่ย ตรงนี้เลย จากนี่ไปนู่น แต่ตอนนี้พอพ่อมีลูกเจ็ดคน <laughs> แบ่งซอยกัน ได้คนละสองไร่ครับตรงนี้ ผมก็จะไปทำ สนามบินสุรินทร์พารามอเตอร์อยู่ตรงนู้นอยู่สุด อยู่สุดนู่นครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะได้ take off อยู่นู่นแหละฮะ โอเคครับให้ให้ดูแค่นี้นะ ฝากทักทายเดี๋ยวเราไป กินข้าวดีกว่า เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ป้าเจน ผักชีเด็ดกินได้ไหม เออกินกับเนื้อหมูอ่ะมีไหม เดี๋ยวเราไปเด็ด เด็ดผักชี ผักชีมันต้องถอนเลยเนาะ เด็ดไม่ได้ต้องถอนนี่แล้วเราจะถอนผักชีไปกินสดๆเลย สดๆ กินให้ฝรั่งดูนะเนี่ยบ้านเราปลูกได้ เนื้อเนื้อเนื้อนี่ยังเสร็จยัง นี่ครับ มีแต่กระดูกบ่ นี่ครับผัก เหมือนสุดยอดมาก อืมผักชีสวยมากนะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นผัก สดๆเลยครับ เห็นเห็นเลย จะจะเลย เดี๋ยวให้ป้าเจน เอาแบตเตอรี่หมด ก็ใช้กล้องแบตหมดเร็วเอาป้าเจนนะล้างให้หน่อย นี่ นี่ครับ อาหารของเราวันนี้ เราจะกินย่างเนื้อให้ดู
ย่างเนื้อ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วย
ไปเอาไปเอาหมูมาสองชิ้นให้หน่อย
มา
หมูเนื้อเนื้อ
โอเคครับ นี่คือครัวครัวแบบ บ้านๆ เนี่ย ครัวแบบ ครัวแบบบ้านๆ ใครไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะ
ถ้าไม่รวยจริงไม่มีแบบนี้
อ่าเนี่ย เนี่ยครัวแบบบ้านๆ นี่คือเป็น atomizer ที่ผลิตมา พิเศษนะครับ กัน กันไก่ขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เป็นป้องกันพิเศษ security เบื้องต้นเลยนะฮะ เนี่ย <laughs> เอาแหมากันนะฮะ อ่า นี่จะเป็นครัว ของพระเจนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกินให้ดู เดี๋ยวรอ อันนี้ล้างก่อน นี่ เราก็ล้างล้างผักชีนะฮะ เดี๋ยวเราจะกินเนื้อ มีมีข้าวอยู่เนาะ
โอ้ย มี
โอเค อ่า เดี๋ยวว่ากัน โอเคครับ แค่นี้ครับ ดีครับ